จระเข้ปีนบันได 15 ขั้น แวะมาเยี่ยมโดยไม่ได้รับเชิญ ครอบครัวเซาท์แคโรไลนาต้องตกใจสุดชีวิตที่จระเข้ยาวตั้ง 9 ฟุต แวะมาเยี่ยมที่บ้าน สตีฟและซูซี่พอลสตันได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านนอกบ้าน ตอนแรกพวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงหัวขโมยแอบขึ้นบ้าน แต่พวกเขาคิดไม่ถึงเลยว่า นั่นนะเป็นเสียงของเจ้าจระเข้ที่ปีนบันได 15 ขั้นขึ้นมาบนระเบียงบ้านของพวกเขา เจ้าจระเข้ได้พังประตูเข้ามาหน้าตาเฉย สตีฟและซูซี่ได้พยายามที่จะไล่มันไป ทว่าเจ้าสัตว์ร้ายเนี่ยกลับไม่ขยับเขยื้อน ร้อนจนถึงเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องส่งเจ้าหน้าที่มาจัดการ เจ้าของบ้านตัวจริงต้องแอบอยู่ในบ้าน ในขณะที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตั้ง2 ชั่วโมง พยายามที่จะจัดการกับเจ้าจระเข้แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบแบบ happy ending นะ เนื่องจากเซาท์แคโรไลนามีกฎหมายให้สังหารเจ้าจระเข้ที่ก่อกวนความสงบสุขของประชาชน ดังนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่สามารถไล่มันไปได้ พวกเขาก็เลยต้องเลือกที่จะสังหารมันแทน ทางครอบครัวได้ติดตั้งประตูใหม่ให้หนาแน่นมากขึ้น จะได้ไม่ต้องมีแขกแปลกหน้ามาเยี่ยมแบบนี้อีกครั้ง